สายตาก็จะประมาณนี้นะครับ มีโหด เฮ้ยนะครับ โอ้ย นะครับ จอมซ่านะครับจอมนะครับ โอ้ย นะครับจอมซ่าในกกหลัก
ขายของแป๊บนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับตะขอนะครับ ความยาวแบบ ดูเลยนะครับ ดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งตาม ไอ ดี ด้านล่างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องของมีเข่ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับสนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง หกร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ไอ ดี ด้านล่างเลยนะครับ
สวัสดีนะครับผมเดี๋ยวพามารับชม มนุมอสกันกับแม่ควาน มะก็มาผมมะนะครับวันนี้ ได้กินน้องเกมจะเป็นยังไงนะครับจะมีกระโดดไหม ดูนะครับดูแม่ควาน แม่ควานเข้าได้สบายนะครับสำหรับหนุ่มมอส ไม่ต้องห่วง ดูน้องเกมก็มานะครับเขาจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ คนเลี้ยงนะครับ นี่ครับพามาดูพ่อหนุ่มมอสนะครับวันนี้ จะมีอาการเป็นแบบไหน หนุ่มเจมมาด้วย พูดง่ายๆก็คือควานนะครับควานมา คนเลี้ยงมานะครับ มาดูแม่ควานเป็นยังไง ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ จ้องมองอยู่นะครับจ้องมองน้องเจมอยู่นะครับ ด้านนู้นก็ เอาอีกแล้วครับ บรรยากาศเดิมๆนะครับ ก็จะมีฝูงควายเยอะแยะเลยฝั่งนู้นนะครับ แม่ควานเข้าได้สบายนะครับเข้าได้ถึง เกือบประชิดตัวได้เลยนะครับนะสั่งได้ด้วยนะครับ นี่นะครับฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับหนึ่งเชือก นะครับ ฝูงควายก็เยอะแยะเลยนะครับ เป็นไงมีอาการกระโดดได้บ่ มีอาการแบบสิกระโดดใส่ได้บ่ บ่มีเลย
อ๋อ จะสามเดือนแล้วมั้ยบ่ หน้าสิสามเดือนแล้วแมันบ่ครับ
สองเดือน สองเดือนสิบสามวัน
สองเดือนสิบสามวัน
นับได้เลยเพราะหนึ่งสิงหา
อ๋ออ่าครับสองเดือน สิบสามวันเนาะ ยังไม่ครบสามเดือนนะครับยังไม่ครบสามเดือน
ลุ้นอยู่จะไปสามหรือจะไปสี่
<laughs> รอลุ้นกันนะครับจะสามเดือนหรือสี่เดือน
แต่มันทำไรแล้วเนาะลึง
แต่ตอนนี้น้องเกมบอกว่าโอกาสน่าจะ หายเร็วนะครับเพราะว่า ลึงนะครับเริ่มจะไม่ไหลแล้วนะครับ แต่หุ่นก็ประมาณนี้ครับผอมนะครับ
มันเข้าไรแล้ว
อืม
เอาเออเข้าไรแล้ว
วันนี้แม่ควานมาถือว่า อ่า ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ ทุกวันจะชอบเล่นโซ่เล่นโอ้โหนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมอส ผมถ่ายให้ได้รับชมบ่อยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากรู้อยากเห็นก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สอบถามเราได้นะครับ หนุ่มมอสนะครับ บริเวณสระการบิน
อืมคอ
รอดูนะครับรอดูจะกี่ เดือนนะครับ น้ำมันก็ ไหลเข้าปากนะครับ ไหลเข้าปาก
อืม อืมอืม
กินแล้วครับช่วงนี้ก็ถือว่ากินอยู่ แต่ดีนะครับที่น้องเกมเข้ามาได้นะครับทุกครั้ง ได้กินก็ มีอาการหงุดหงิด
ได้แล้วมันได้แล้ว
นะครับ <laughs> แค่ได้กินก็มีอาการหงุดหงิดแล้วนะครับ ดีครับที่น้องเกมเข้ามานะครับวันนี้ ลองดูนะครับว่าเขาจะมีท่าทีเป็นแบบไหนนะครับเวลาเจอ อ่า ควานนะครับ ถอดใส่กุ้งหายเลยบ่ เคยเห็นบ่เดี๋ยวนี้ นั่นน่ะ
เห็นไปไปข้างฝุ่นเนาะ
บอกไปฟังพุ่นบ่
อยู่ไปแล้วไปใส่
นี่ก็จะเป็นแม่ทับทิมนะครับ ตอนนี้ก็ปะแป้งอยู่นะครับ รอติดตามกันนะครับว่าเชือกนี้นะครับแม่พังสุภาพ นะครับว่าจะมีข่าวดี มาให้เรา ได้รับชมได้รับทราบกันไหมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ภาวนาให้เขามีเด็กนะครับ หรือว่ามี ลูกช้างนั่นเองนะครับ มาวิ่งเล่นในซุ้มนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ อย่างที่บอกแล้วครับประมาณ แปด เก้า เดือนนะครับ รอรับชมดูพฤติกรรมพ่อควานก็บอกว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกมันนะครับ ตกมันก็จะมีอาการตกมันนะครับ โหดร้ายก็ นิดนึงนะครับเช่นเคยนะครับ นี่แหละครับซุ้มทีมงาน อ่าพระไอช้างแดงนะครับหรือ สยามช้างยิ้มแฟมิลี่นะครับผม
ตอนกลางคืนหรือตอนเย็นก็ออกมาด้านนอกนะครับนี่ส่วนมากเขาจะเอาออกมาด้านนอก ทับทิมก็ปะแป้งอยู่นะครับตอนนี้ทับทิม ปะแป้งนะครับ พอ นี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปรับชมอีกหนึ่งหนุ่มของเรา นะครับ พ่อหนุ่มแฟนต้าเห็นไหมครับตอนกลางคืนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเอ้ยตอนกลางวันก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนตอนกลางคืน ก็จะอยู่กันอีกที่หนึ่งนะครับผม ว้าวนี่เลย พ่อหนุ่มแฟนต้า จอมซ่าในกกหลักนะครับ ตอนคืนก็นะครับออกมาด้านนอกนะครับนี่ นะครับบรรยากาศเย็นๆรับลมนี่ ซันต้าซ่าในกกหลักนะครับนี่ ฉายาผมเป็นคนตั้งให้เองนะครับผม หุ่นดีนะครับหนุ่มรอเลยนะครับหนุ่มรอหนึ่งเชือกเลย นะครับ หุ่นโอ้โหสูงเริ่มสูงแล้วครับเริ่มมีสูงเริ่มมียืดแล้วนะครับตอนนี้ สำหรับพ่อหนุ่มแฟนต้าของเรา ดูนะครับสายตาเขา จอมซ่านะครับจอมซ่าในกกหลักเลยนี่เลยนะครับ พยายามเข้ามาเล่นด้วยนะครับ อายุก็หลักสิบนะครับนี่หลักสิบนะครับ เอาละหาดินแล้วครับผมถอยแล้วครับ จะโยนใส่ผมแล้วนะครับ โหดโหดเหมือนกันนะครับนี่ วันนี้ไม่ได้โชว์นะครับวันนี้ไม่ได้ อ่ามาให้เขาโชว์นะครับเพราะว่าน่าจะ อาบน้ำเสร็จสับแล้วนะครับก็กินหญ้านะครับตอนนี้ เตรียมเข้ารังนะครับ อย่างที่บอกแล้วครับตอนกลางคืนนะครับก็จะออกกันนอกนะครับ ตอนกลางวันก็อยู่ในโรงช้างนะครับ พามารับชมกันนะครับกับบรรยากาศยามเย็นนะครับอีกหนึ่งซุ้มนะครับ ผมมาแวะเวียน มาถ่ายให้ได้รับชมประจำนะครับ นั่นก็คือซุ้มพระครูบุญมานั่นเองนะครับ นี่ก็มีช่องนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสยามช้างยิ้มนะครับ Family นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องนะครับ หุ่นดีนะครับหุ่นดี งา สวยนะครับ นี่นะครับพามาเยี่ยมมาเยียนมารับชมนะครับ ซุ้ม พี่สายันนะครับ รอดูนะครับรอติดตามนะครับ ว่าแม่สุภาพนะครับเขาจะมี ช้างเด็กให้เราได้ รับชมกันไหมนะครับ ไม่ ไม่อ่าไม่นานจนเกินไปนะครับต้องรอรับชมนะครับ ปีหนึ่งสองปีนะครับแป๊บเดียวนะครับผมเวลาผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ ก็ผ่านมาได้เก้าเดือนแล้วครับรอรับชมกันต่อไป นะครับเขาจะเป็นยังไงนะครับพฤติกรรมของเขา นะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับไม่กล้าการันตีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนนะครับผม ขนาดอ่าตัวที่ว่าแน่นอนยังไม่แน่นอนนะครับ <laughs> หลายๆคนหลายๆท่านก็คงจะทราบดีนะครับผม ไม่สนใจเลยนะครับมีอาหารนะครับเดี๋ยวพยายามเดินเข้าไปหาเขา นี่ว้าวมาแล้ว นะครับสายตาดูสายตาไม่เป็นมิตรเลยนะครับ สายตาก็จะประมาณนี้นะครับมีโหด เฮ้ยนะครับ ฟิว นะครับ จอมซ่านะครับจอมซ่าในกกหลัก เฮ้ยนี่ จอมซ่าในกกหลักนะครับ นี่ ว่าชอบ หลอกล่อหน่อยนะครับหูนี่กลางตลอดเลยนะครับพ่อหนุ่มแฟนต้านี่หูนี่กลางใส่ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับอีกหนึ่งซุ้มนะครับ ของซุ้มพระครูบุญมานะครับแสนดีนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับมีอะไรสอบถามก็ถามกันเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวเจอ โหดนะครับโหด นี่แหละครับฉายานะครับจอมซ่าในกกหลักนะครับผม จอมซ่าในกกหลักเลยนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าวันนี้ก็พามารับชม เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับพ่อหนุ่มจอมซ่าของเรากับซุ้มพระครูบุญมาแสนดีนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ